สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะวันนี้เปิดร้านรับเช่าพระกันนะครับก็มีพี่ๆหลายท่านเอาพระมาปล่อยเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูนะว่าแต่ละท่านจะเป็นยังไงกันบ้าง
พี่ท่านแรกนะครับเดินทางมาด้วยพระพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะฮะบอกเลยครับสภาพเขียวอือเลยฮะเป็นคราบสนิมเขียวนะฮะแบบนี้ผมจะเช่าได้เท่าไหร่ครับ
คราบสนิมเขียวมันเยอะอย่างเงี้ยราคาที่พี่
ตั้งไว้
ไม่สูงเลยพี่
ไม่รู้อ่ะ
มันเยอะนะ
อันนี้ราคาตั้งไงต้องเอ็มต้องต่อมาแล้ว
คุณลุงท่านนี้นะครับนำพระมาปล่อยเป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งแรกที่เจอกันนะฮะผมก็ให้ราคาไปแล้ว
คุณเนี่ยเหมือนเคยเจอ
เคยเจอแล้วเคยเอามาขายครั้งสองครั้งแล้ว
เสื้อเหลือง
ใช่
เหรียญไข่เนี่ยผมขายไม่ข้ามหมื่นอยู่แล้ว ผมว่าขายหลักพันแหละเหรียญนี้เนี่ยผมซื้อเหรียญ 5,000 ครับเพราะว่าสภาพนี้ผมซื้อแพงไม่ได้เพราะพระไม่สวยเก็บไหมฮะ
เก็บครับ
เก็บก่อนนะฮะ
แต่คุณลุงก็ไม่ปล่อยนะครับ
รอบก่อนยังให้หลักพันแล้วรอบนี้โอ้โหช่วงนี้ยังเหนื่อยๆด้วย
ถ้าคุณลุงไม่ปล่อยวันนี้นะครับบอกเลยฮะครั้งหน้าผมไม่เช่าแล้วครับพี่ท่านนี้นะครับมาถึงถามผมว่าพระอยู่ไหนผมก็เลยงงเลยครับหากันทั้งวันเลยฮะสรุปเลยนะครับพระอยู่ในกระเป๋าพี่เขานะครับ
งงเลยฮะมาถึงถามว่าพระอยู่ไหนบอกพระอยู่กับผม
พี่บอกเอาไปให้ดูเอาอะไรพี่
พระอยู่ไหนฮะโอ้โหอยู่กับพี่แล้วบอกอยู่กับผมถุงเบอเริ่มเลย
เจอแบบนี้ผมปวดหัวเลยครับพี่ท่านนี้นะครับเซียนพระตัวจริงนะฮะฟังจากคำพูดแล้วไม่ธรรมดาจริงๆ
ล่าสุดเนี่ยเขายันมาให้19
เขายันนี่คืออะไรฮะ
เห็นพระมาก่อนแล้วเขาให้ที่19วิ่งไปเกือบหมื่น
อ๋อ ใครวิ่งพี่
พระ
80,000แล้วกัน
80,000ผมเกอร์ได้ไหมหย่อนสวยกว่าผมเนี่ยคนละลวดแล้วพี่มันต้องโคกทีเดียวเขาก็ขี่คอผมแล้วเกือบแพ้นะติ้งไปแล้วพี่รับหน้าเสือเขาเรียกว่าแบ่งกันกินนะพี่
เจอแบบนี้บอกเลยแข็งโป๊กครับ
เดียวของจริงวันนี้ชุดใหญ่เลยนะ
อันนี้ดูให้ลุงแล้วก่อน
อ๋อนี่ของใครพี่
ของลุงเขาฝากมา
ลุง อ๋อเป็นพระคุณลุงอะฮะพระเขามีพระปนๆนะพี่จริงๆพระพี่เขามีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่ปากน้ำนะครับแล้วก็จะเป็นหลวงพ่ออิฐนะฮะเหรียญนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์เนอะ แต่เมื่อกี้เหรียญพ่อสงฆ์ดูแล้วพระเขาจะหนาๆนิดนึงถ้าอย่างนี้ผมไม่ได้รับเนอะอันนี้ไม่ใช่ของพี่ใช่ไหมฮะ
ของลุงครับ
ของคุณลุงเนอะแล้วก็จะมีเนี่ยสองกล่องเนี่ยจริงๆสองกล่องนี้ครับเขาจะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะแต่ว่ามาใส่กล่องสมเด็จวัดระฆัง100 ปีผิดกล่องเนอะสลับกันแต่จริงๆพระเนี่ยดูแล้วยังไม่แท้นะจริงๆเป็นสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะจริงๆโอ้รุ่นนี้ถ้าแท้จะมีโค้ดตอกอยู่นะครับเป็นโค้ดคำว่าหลวงปู่โต๊ะจริงๆภาพรวม ของคุณลุงใช่ไหมยังไม่ใช่ครับยังไม่มีอะไรน่าสนใจฮะแต่ถามว่าบางอย่างก็บางอย่างแท้นะพี่แต่ผมไม่ได้เช่าเท่านั้นเองฮะคือหลังๆก็จะเลือกเช่าในที่เราปล่อยได้เนอะมีของพี่ไหมฮะ
ยังไม่โดน ของผมจะเป็น
เอาของพี่มาดูได้ไหมฮะอ๋อของพี่เป็นหลวงปู่โต๊ะเนอะ
ใช่
อ่ะอันนี้จะเป็นของพี่เนาะมันจะมีสมเด็จปกโพเนาะเป็นพระปี16นะครับเป็นหลังกับสันดำนะก็จะมีปลดหนี้อันนี้จะเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับแล้วก็เป็นพัดยศเล็ก2องค์ อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตรุ่นลายเซ็นนะฮะจริงๆมันจะมีเนี่ยพี่สมเด็จหลังพระสันดำองค์หนึ่งเนาะแล้วก็จะมีปลดหนี้องค์หนึ่งนะอันนี้เป็นยันตรีนะฮะพันเล็ก2องค์นะครับอย่างเงี้ยผมสนใจนะพี่ตีราคาพระยังไงบ้างครับ
ราคาบางองค์ผมไม่รู้เก็บสะสมอย่างเดียวตอนนี้
เอาที่พี่รู้ราคาก่อนก็ได้ครับอันไหนพี่รู้ราคาบ้างครับ
อันนี้ก็คือ 4,500 เพราะว่าเขาจะมีขี้เกลือขึ้นตามเหรียญหน่อยไง
อ๋อพระเขามีสนิมเขียวโอ้โหมัน
สนิมพระไม่ได้ใช้นะแต่สนิมเขียวขึ้น
สนิมมันเยอะจังเลยพี่ มันขึ้นเยอะเพราะอะไรอ่ะพี่ไปทำอะไรมา
เก็บอย่างเดียวเนี่ย
คืออย่างเงี้ยฮะพระพี่เขาเนี่ยมีสนิมเขียวขึ้นเยอะเหมือนกัน คราบสนิมเขียวมันเยอะอย่างเงี้ยราคาที่พี่
ตั้งไว้
4,500 มันไม่สูงเลยพี่
ไม่รู้อ่ะอันนี้ราคาตั้งไงต้องเอ็มต้องต่อมาแล้ว
มันเยอะนะ มี2องค์เลยเนี่ย
มีทั้งสององค์อ่ะก็ยังแปลกใจอยู่เอ๊ะทำไมเป็นสนิมเขียวได้
อย่างนี้ได้ไหมพี่อันองค์นี้เหรียญละ 3,000 ได้ไหม2เหรียญมันได้ 6,000 พระมันมีสนิมเขียวเดี๋ยวผมดูอันอื่นให้
3,200
โอ้ยพี่ยังอีกนิดนึงนะพี่
เอาสักหน่อย
3,200เนาะให้พี่เขา3,200 2องค์ก็เป็น 6,400 นะฮะต่อไปเป็นปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่างนี้พี่คราวนี้ อันนี้พี่ตีเท่าไหร่ฮะ
ตีไว้ 6,500
อันนี้ซื้อ 5,000 พี่ 5,000 ปลดหนี้ฮะ
ผมนี่อันนี้ไม่รู้ราคาเพราะว่านิ้วท่านไม่สวย
ถามว่าสวยไหมเหรอผมว่ายังเป็นฟอร์มที่กลางๆเพราะว่าพระสวยมันจะติดครบทั้ง10นิ้วฮะคมๆ
เพราะว่า พอดูแล้วเนี่ยจะมีเส้นเกษาออกมาไง
คืออย่างนี้พี่พระเนี่ยถ้าสวยอะผิวมันจะตึงองค์เนี้ยถ้าถามผมอะผมว่ากลางๆครับพี่ลองดูแล้วกันว่าพี่จะปล่อยไหมอย่างเงี้ยผมซื้อองค์หนึ่งอยู่ประมาณ30,000 30,000 กว่าคือราคาปิดปลดนี่เหมือนยันลุงเล็กเลยฮะผมก็เลยหลังๆก็จะเหนื่อยหนึ่งคือมันอยู่ที่จังหวะด้วยครับ
อ่ะ38
38เลยพี่ซื้อ 35,000 แล้วกันถ้าได้เดี๋ยวผมซื้อให้
อ่ะ
35,000 บวกกับอันนี้ 5,000 เป็น 40,000 องค์เนี้ยซื้ออยู่ประมาณ 6-7 พันพี่ลองดูแล้วกัน
ใช่ประมาณนี้
คู่เนี้ยผมซื้อพี่ 10,000 ได้ไหมอ่ะอันนี้เมื่อกี้ 40,000 บวก 10,000 ก็จะเป็น 50,000 50,000 บวกกับอีกประมาณ 6,000 6,400 ก็ 56,400 อันนี้เหรียญเจ้าคุณนอตีอะไรฮะ
อันนี้ไม่รู้อะเจ้าคุณนอนนี้ลองดูก่อนว่าแท้หรือเปล่า
แท้แต่ว่าพระเขาไม่แพงอ่ะพระเขาหลักพันหนึ่ง
พันกลาง
ไม่ครับพันต้น ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันพี่
อ่า
ง่ายดีก็ผมซื้อพี่ก่อนละกันคือช่วงเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ได้เป็นช่วงที่หวือหวาพี่ราคาพระอาจจะไม่ได้แบบ
เออ เออ
ขยับสูงได้เหมือนเมื่อก่อนก็ผมก็เช่าตามจังหวะด้วยเนาะก็เอาเป็นว่าลองดูที่ผมไปไหวเพราะช่วงหลังเนี่ยเวลาได้ไปก็ไปแบ่งปันแล้วก็ไปประมูลเนาะบางทีราคามันก็ไม่ได้ตามที่ผมหวังแล้วเวลาซื้อเข้าเนี่ยผมหลังๆผมจะป้องกันเยอะนิดนึง
ใช่ สลบ ใช่
นะพี่เนาะจบไปทั้งหมด 56,400 นะพี่นะ
โอเคครับผม
ครับ ดีครับโอเคเดี๋ยวโอนตังค์ให้ฮะโอเคฮะ เรียบร้อยไหมฮะ
ครับผมฮะ
ทำไมเข้าเยอะจังอะ
โอ้โหเยอะจริงๆ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับลุงครับ คุณเนี่ยเหมือนเคยเจอเคยเจอยัง
เคยเจอแล้วเคยเอามาขายครั้งสองครั้งว่า
ที่เสื้อเหลือง
อ่าใช่
ใช่ป่ะที่ใส่เสื้อสีเหลืองวันนั้นน่ะจริงๆมีพระเยอะกว่านี้เนี่ยอยู่ในกระเป๋า
อ่า เขาจะ มาเอาอยู่บ้านย่อยๆมาปล่อยก่อน
อ๋อ ใช่ไหม
ครับผม
ที่แบบพระในคอซื้อมา10 บาท
เฮ้ย 20
ซื้อมาเท่าไหร่นะซื้อมา20
ใช่ไหม
อ๋อนี่ไง อ๋อวันนั้นขอซื้อลุงไม่ขายอ่ะไม่ใช่องค์นี้นี่องค์นี้เหรอ
องค์นี้หลวงพ่อโพมองค์นี้รุ่นสอง
อ๋อ
มันมีติดกระดูกหลวงปู่เยอะ
อันนี้เป็นอัฐิหลวงปู่ใช่ไหมครับแล้ววันนี้มาปล่อยเลยฮะ
เนี่ยสามองค์นี้
เหมือนองค์นี้รอบก่อนผมเคยดูไปทีแล้วนะที่มาบอกสนิมเขียวมันเต็มองค์เลยแล้วผมบอกว่าผมซื้อคุณลุงหลักพันแล้วลุงไม่ปล่อยเหลือเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้เท่าไหร่หรอก
เพราะว่าสนิมเขียวมันเยอะมากเลยฮะ
ก็มันอาบน้ำแล้วก็มันแตก
อ๋อจำได้แล้วสององค์เนี้ยถ้าย้อนกลับไปคลิปก่อนนะเนี่ยเหมือนผมขอซื้ออันเนี้ยหลักพันต่อองค์เนาะอันนี้เป็นเสมา18อันนี้พระมันใช้มาส่วนอันเนี้ยมันมีสนิมเขียว เพราะว่าพระมันมีสภาพครับคือถ้าเป็นเสมาเนี่ยพระเขาใช้มาส่วนรูปไข่ปี18อ่ะพระเขาจะแบบเหมือนกับเป็นคราบสนิมเขียวพอให้ราคาไปเหมือนคุณลุงไม่ปล่อยรอบก่อนไง
อ่า
เหรียญไข่เนี่ยผมขายไม่ข้ามหมื่นอยู่แล้ว ผมว่าขายหลักพันแหละจะ 8,000 9,000 ก็แล้วแต่เพราะพระไม่ได้เป็นฟอร์มสวยเหรียญนี้เนี่ยผมซื้อเหรียญ 5,000 ครับเพราะว่าสภาพนี้ผมซื้อแพงไม่ได้เพราะพระไม่สวยเก็บไหมฮะ
อ่าเก็บครับ
เก็บก่อนนะฮะราคามันจะได้เหรอครับวันนี้วันก่อนคุณลุงยังไม่ปล่อยเลย
เท่าไหร่
ผมซื้อไปอ่ะผมก็ไปแบ่งลูกค้าหลักพันเหมือนกันเพราะว่าพระมันมีสภาพไงคือถ้าพระสวยเนี่ยจะซื้อให้มันแพงหน่อยได้แต่คราวเนี้ยพอมันไม่สวยอ่ะ รอบก่อนยังให้หลักพันแล้วรอบนี้โอ้โหช่วงนี้ยังเหนื่อยๆด้วยตอนนั้นไม่ปล่อยอ่ะ
อืม
อ๋อตอนนั้นได้เงินไปแล้วฮะตอนนี้
ตอนนั้นปล่อยไปตาก
อ๋อตอนนี้ใช้เงินหมดแล้ว แล้วมีองค์อื่นมาให้ดูไหมฮะเห็นในกระเป๋ามีอยู่กล่องนึง
ไม่มี อ๋อสามองค์นี้เอาออกมาเอง
อ๋อแล้วมีแค่3องค์อะไม่มีองค์อื่นเหรอครับ
ไม่มี
แล้วองค์นี้ตีราคาเท่าไหร่ครับ
องค์นี้จะได้20,000ไหม
ถ้าช่วงนี้เหรอฮะน่าจะไม่ถึงนะฮะถ้าอย่างเงี้ยผมซื้ออยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทครับ
หมื่นเท่าไหร่
เต็มที่ผมว่าไม่เกิน 15,000 ประมาณ 12,000 อะได้เพราะว่า
13,000ได้ไหม
พอเป็นโซนแช่น้ำมนต์แล้วช่วงนี้จะเงียบๆหน่อยซื้อมาซื้อแรงก็ปล่อยยากแล้วสองเหรียญนี้เท่าไหร่ฮะ
เขาก่อนบอก7,000องค์ละ7,000ตอนนี้ได้เท่าไหร่
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกตอนช่วงก่อนถ้าคุณลุงขายผมก็ซื้อแต่พอช่วงนี้มันเงียบว่ะลุงเอางี้ไหมฮะสององค์เนี้ยผมขอเหรียญละ
อ่า
5,000 ได้ไหมแล้วเนี่ยผมให้ 13,000
เออ5,000ก็ได้
ก็เป็น 23,000 เนาะอันนี้ผม
อ่า
10,000 อันเนี้ย
อ่า
13,000 โอเคเนาะแล้วรอบก่อนไม่ขาย
ไม่เป็นไรเพราะช่วงนี้มันอืด
โอ้ยอย่าว่าแต่ทุนองค์อื่นเลยผมว่ายิ่งอึดอัดเลยนะตอนนี้เงียบมากเลยถือว่าช่วยกัน
ได้ได้
โอเคเนาะก็ประมาณนี้3องค์ 23,000
อ่า
เดี๋ยวจะพาที่คอปล่อยไหมฮะ
ไม่ปล่อย
ผมซื้อก่อน3องค์
อ่าได้ได้ได้ไม่เป็นไร
นะ เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้นะครับ
อ่าโอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไร
โอเคเชิญเลยครับพี่ดีครับพี่ผมติดไม้นึงครับพี่
พี่เอา พระอยู่ไหนฮะ
อ๋อที่อยู่กับน้องไปไหนครับ
ฮะ
พระอยู่กับพี่ดิไม่มีใครหยิบพระพี่ไปเลย
อ้าวพี่ เอาเก็บไปแล้วอ่ะ
ขอทานหน่อยครับ อ่ะฮะ คืออะไรครับงงเลยฮะมาถึงถามว่าพระอยู่ไหนบอกพระอยู่กับผม
อ่า ที่บอกเอาไปให้ดูเอาที่อะไร
พระอยู่ไหนฮะ
ที่
เอาไว้ที่พี่แหละไม่เราไม่หยิบพระออกมาก่อนเลย
โอ้โหอยู่กับพี่แล้วบอกอยู่กับผมถุงเบอเริ่มเลยอ๋ออยู่นี่มาแหมาเมื่อกี้พระใส่ถาดละรอบนึงนะแป๊บนึงปุ๊บเก็บเข้ากระเป๋าเลยฮะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
โอ้พระอยู่นี่เนาะใช่ไหม มาไหนพี่
มาจากสัมพานครับ
สามพรานเลยคุณมาไกลเหมือนนะ
ครับ ไกลครับ
ส่วนมากเวลาเช่าพระไปเช่าที่ไหนพี่
ก็เขาให้มามั่งหรือมากแลกไปมั่งอะไรเงี้ยแลกกันมา
อ๋อแลกๆกันไปเนาะเดี๋ยวผมให้กล้องดูนะฮะจริงๆมันเป็นพระใหม่ซะส่วนใหญ่นะพี่นะโอ้แล้วพี่มาสามพรานด้วย แหมไม่ได้เสียกันเป็นไรไหมเนี่ย รอนานเลยพี่รอประมาณชั่วโมงครึ่ง ช่วงหลังก็ ให้ลูกค้ารอนานลูกค้าไม่พอใจแต่พี่ใส่แว่นไม่พอใจผมอีก พี่ก็บอกว่ารอก็นานคืออย่างที่บอกว่าพระบางทีเราก็จะดูว่าอันไหนที่เราพอไปได้บ้างนะพี่เนาะอันนี้หลวงพ่อแพรก็ปีใหม่หมดเลยส่วนมากจะเป็นพระปีใหม่หมดเลยอะพี่มันมีหน้ากล่องเขียนอยู่จริงๆองค์เนี้ยเหมือนสมเด็จ9ชั้นนะฮะเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะแต่ว่าจริงๆพิมพ์เขายังไม่ได้มันบวมไปนิดนึงพี่ เอาไงดี พี่ไม่พอใจแล้วยืนเท้าเอวแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ให้กูรอนานพระก็ไม่ได้เช่า
ไม่เป็นไร
โดนแน่เลย ไม่สัมภาษณ์แน่พี่
ครับ
ให้คุณเม้งไปส่งได้ไหม เกรงใจพี่มาไงฮะ
มาแท็กซี่ครับ
เดี๋ยวให้คุณเม้งเรียกแท็กซี่ไปส่ง จริงๆอยากให้แนะนำให้พี่ส่งรูปมาก่อนนะมันจะมีไลน์อยู่พี่ชื่อไลน์ @เอ็ม หัตถ์เทพครับเวลาพี่ส่งรูปมาเนี่ยถ้าผมชอบเนี่ยผมก็จะติดต่อให้พี่เอาพระมาดูเนาะแต่ถ้าแบบพี่
โอเคครับ โอเคครับ
walk in มาโอกาสที่ได้เช่ามันจะมีบ้างไม่มีบ้างเนาะ
โอเคครับ
ก็ขออภัยพี่แล้วกัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคครับ
นะครับ โอเคพี่นั้นเดี๋ยวขอบคุณมากครับ
โอเคครับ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 
ครับขอบคุณครับ โอเคครับพี่ค่อยเก็บได้เนาะ
โอเคครับ
มาไหนพี่
ตลาดภูพี่ FC พี่ตั้งแต่เดอะมอลล์ท่าพระแล้ว
ผมอยู่เดอะมอลล์งามวงวานเปล่า
อือหือเดอะมอลล์ท่าพระติดลานจอดรถอะพี่ตั้งแต่ยังไม่ renovate ครับ
เมื่อก่อนเขาชื่อร้านพระเครื่องรวมมิตรแล้วผมไปเซ้งมา
ใช่ อืม
แล้วพอเขา renovate ใหม่ปุ๊บผมก็เลยไม่อยู่แล้ว
นั่นแหละ ไม่อยู่ครับ
ไม่ตอนนั้นโควิดด้วยพี่โควิดปุ๊บห้างปิด
อืม
พอปิดปุ๊บผมจบเลยฮะขายของไม่ได้โหตอนนั้นอยู่เดอะมอลล์ท่าพระผ่านมา5
อืม
ปีแล้วมั้ง
ใช่นานมาก
เมื่อก่อนใครอยู่ร้านเนี่ย
ก็ลูกพี่แหละลูกพี่เอ็มแหละ
แล้วมีคนหนึ่งใครฮะ
ผมเห็นแต่พี่เอ็มนะเมื่อก่อน
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นเม้งสายหนึ่งเลย เป็นคนไม่มีเงาหัว
อืม
เรียบร้อยเลย เม้งบอกกูอีกแล้ว ยังนั่งอยู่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 ยังนั่งนิ่งอยู่เพราะว่าอย่านะอย่ากูลุกขึ้นมานะเพราะวันนี้ใส่เสื้อคนละสีด้วยวันหลังใส่เสื้อตัวเดิมเนี่ยเสื้อปุ๊บวันไหนถ่ายติดกล้องปุ๊บถอดเสื้อทิ้งไปเลย ใส่เสื้อตัวเดิมถ่ายเปลี่ยนเสื้อทุกอาทิตย์เลยมึงคนงงเลยเม้งทำไมเม้งเปลี่ยนเสื้อบ่อยยังเอ็มใส่เสื้อตัวเดิมมาจากตลาดภู
ใช่ครับพี่
ปกติติดตามเลยประจำเลย
ครับ
ส่วนมากดูบ่อยที่ช่องทางไหนฮะ
ที่ Facebook แล้วก็ YouTube อะพี่
TikTok ดูไหม
TikTok มันมีปลอมเยอะอะ
หรอจริงปะ
เออดูดคลิปพี่ไปลงอะ
ไม่ TikTok ช่องจริงอ่ะผู้ติดตาม 2.3 ล้าน
จบเลยคนทำคอนเทนต์แทบตายก็ไม่ไหวเหนื่อย
จบเลย ทำไงพี่ทำไงพวกนี้ดี
ทำใจครับ
รอ พี่จัดการผมหน่อยได้ไหมช่องปลอม
โอ้ยไม่มีอำนาจขนาดนั้นนะผม
ถ้าพี่มีอำนาจพี่ทำได้ไหม
โอ้ยไม่กล้าหรอกครับ
ถ้ามีอำนาจอยากเป็นอะไรบอกเลย
ผมก็ปล่อย
ปล่อยให้ช่องปลอมมันมีปกติ แล้วจะพูดทำไมเนี่ย
<laughs>
แล้วตอนนี้องค์นี้พี่ตีราคาอะไรอ่ะ
26,000
อุ้ย พี่ทำไมขึ้นเร็วจังเลยจาก 20,000 เป็น 26,000 แล้วพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะฮะปี 16นะฮะอันนี้ผมไม่รู้อะไรเหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมไม่ใช่
อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะฮะคืออย่างนี้มันจะได้เช่าเหรอพี่ราคาเนี่ย มันจะได้เช่าเหรอพี่ราคาเนี่ย
เท่าไหร่พี่ได้เท่าไหร่
ผมบอกพี่อย่างนี้ครับว่าตอนนี้ช่วงนี้มันไม่ได้เป็นช่วงที่จะปล่อยพระง่ายพี่ผมบอกเลยมันปล่อยยากมาก มันไม่เหมือนกับช่วงก่อนนะถ้าพี่ดู คลิปหรือดูคอนเทนต์ที่ผมเช่าเนี่ยก็จะเช่าใน part ที่ราคามันอยู่ใน rate กลางๆที่
ครับ
ซื้อมาปล่อยไปแต่ถ้ามันแพงเกินอ่ะผมจะขออนุญาตผ่านเลยแล้วส่วนใหญ่
ได้เท่าไหร่พี่
อ่ะผมบอกพี่แล้วกันจริงๆปัจจุบันเนี่ยถ้าปล่อยได้มันจะไม่ข้าม 20,000 หรอกแต่พอพี่บอก 20,000 กว่าปุ๊บมันจะสูงไปไหมอ่ะ
ผมเห็นล่าสุดเขาเน็ตกันไปนะหย่อนสวยกว่าผมเนี่ยเขาเปิดมา28เขาปิดผมว่าน่าจะปิดไป23 24นะพี่แต่ถ้าแบบพี่ซื้อสักข้าม19หรือว่า21เนี้ยผมก็พอได้เสียนะ
เขาที่ว่าเป็นใครอ่ะ
อืม
ทำไมพี่ไม่ลองไปทักเขาดูอ่ะ
นั้นมันคนละรวดแล้วพี่4 สัปดาห์ที่แล้วแต่คือผมมาเพิ่งวิ่งไป
อ๋อมันประมาณเดือนกว่าแล้วใช่ไหม
อ่ามันคนละรวดกันแล้วแต่คือผมเนี่ยเพิ่งไปล่าสุดเนี่ยเขายันมาให้19
อ๋อเขายันนี่คืออะไรอ่ะ
มีคนเห็นพระมาก่อนแล้วเขาให้ที่19แต่ผมว่าพี่น่าจะซื้อได้ดีกว่าสัก22
อ๋อ อ๋อ
21เงี้ย
อ๋อเอาจริงนะปัจจุบันนะพระเนี่ยราคามันจะอยู่ใกล้ๆเคียงกันหมด
น่า
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราซื้อแพง
อืม
เราต้องขายแพงเขาซื้อเท่าไหร่ฮะ
19
เขาซื้อ 19นี่คือกี่บาทครับ
ใช่ 19,000 บาท
นั้นเราปล่อยเขาได้ไหม
ถ้าไปรอบนี้มันก็คนละรวดแล้วไงพี่มันต้องโคะทีเดียวพี่ก็เข้าใจซื้อขายใช่ไหมต่อแล้วต้องทีเดียวจบ
อ๋อปอต่อต้องจบเลยเพราะว่า
ใช่แล้วไปรอบนี้เขาก็ขี่คอผมแล้วไม่ได้แล้ว
ขี่คอพี่เลยเหรอ
ธรรมดาพี่ธรรมดา พูดในหลักเทคนิคก็คือขี่คอกันแหละ มันก็คือแบบผมอยากกินข้าวตอนเนี้ยแล้วผมไม่ได้กินอ่ะแล้วก็อยากจะกินอีกป่ะไม่อยากกินแล้วมันต้องทีเดียวกันเขาไม่ซื้อแล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ เขาไม่ซื้อเลยเหรอพี่
ผมก็ไม่ซื้อถ้าเป็นผมก็ไม่ซื้อ
อ๋อ อ๋อพี่
เพราะผมนักซื้อนักขายอยู่แล้ว
อ๋อพี่ก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
อันนี้พี่เช่ามา
ก็เหมามาพี่
อ๋อ
เหมามาก็คือตอนแรกก็เกือบแพ้นะตอนแรกนึกว่าเป็นบล็อกแรกไป search ไป search มาอ้าวมีสองรุ่นเกือบเหมายกกองไปแล้วเลยเหมามา
แต่เขาเหมากองเท่าไหร่ฮะ
ก็เหมาตามบ้านแหละพี่ก็คือมีเหล้าสองขวดมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีรูปเหมือนปู่โต๊ะปกอะพี่
แล้ว
ยันตี
เมื่อกี้บอกว่าเกือบแพ้
ใช่
แล้วสรุปชนะไหม
เสมอตัว
เสมอตัว
ตอนนี้เสมอตัวอยู่
อ๋อแล้วเล่า
อันนี้ไม่มีทุนละ
ฮะ
นี่ไม่มีทุนละ
ตอนนี้ก็
พาหลุดทุน
10,000ก็หมื่นได้กำไร 10,000 15,000ก็กำไร 15,000 16,000ก็16,000
ใช่คือ ใช่ ใช่แต่ผมอยากชนะมากกว่านั้นหน่อย
อ๋ออยากจะชนะมากกว่านี้อยากจะได้มากกว่านี้
อ่า ใช่มันแบบมันไปได้มันไม่ได้น่าเกลียดผิวก็เดิมๆอย่างเงี้ย
เล่า
ครับ เหล้าผมขายไปแล้ว
ไม่เล่าให้ฟังเพิ่มเติมเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ผมขายไปแล้วเหล้าก็คือเอาทุนขึ้นเอาทุนขึ้นก่อนค่อยๆก่อแล้วก็คือตอนแรกผมไม่ได้ตามราคาตัวปกอะรูปเหมือนในตัว2524เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ยพี่ตอนแรกมันเคยวิ่งไปเกือบหมื่น
ไม่ใช่เล่าเพิ่ม อ๋อ แล้ว อ๋อ ใครวิ่งพี่
พระ
อ๋อพระวิ่ง
แล้วผมแบบปีที่แล้วไงเขาจะขายผมแล้วทีนี้เขาร้อนเงินผมก็เลยแบบไม่อยากกดเขาเขาก็ยันราคาเดิมพร้อมเหล้า10,000
อ๋อ อ๋อ
ผมไม่ได้ตามราคาพระไงเกือบเสร็จดียังออกถ้ำสิงโตทองไปได้อีก
อืม นี่มีหลายช็อตเหมือนกันเนี่ย
8 องค์เนี่ย
ไหนบอกช่วงนี้ตัดตอนกันด้วย
ผมเอาราคาที่เต็มใจอ่ะผมไม่ได้เอาราคาที่ตัดตอน
ฮะเดี๋ยวนี้มีตัดตอนกันแล้วเหรอพี่ <laughs> มีเขามีตัดราคากันมีไหม
มันก็อยู่ที่มุมอ่ะพี่พอใจ
อืม
ชนะเท่าไหร่ผมเอาทุนขึ้นก่อน
อืม อ๋อ
ใช่เราก็ปกติเขาเล่นกันขวดละ7-8 พันผมก็เอ๊ะช่างเขาเอาไปยอม
มีมาสักขวดไหมให้พี่เม้ง
ไปแล้วพี่ หมด
ก็ชอบกิน
<laughs> เอาเหรอครับโอ้ยพี่เม้งเป็นคนดีไม่น่ากินหรอกพี่
ฮะไม่เหลือเนี่ยฮะ
ไม่เหลือ
มาปุ๊บก็กินโชว์เลยฮะแล้วสรุปแพ้ชนะ
<laughs> ตอนนี้ก็ได้กำไร 18%ละ
วิ่งจริงปะ
ได้มา1,800เพราะว่าขายข้าวมุยตอนที่นั่งอยู่ร้านพี่
แล้วตอนนี้เหลือนี้เหลือองค์หนึ่งเมื่อกี้นั่งร้านผมขายพระด้วยเหรอ
ติ้งไปแล้วพี่
ขายใครอ่ะ
ขายออนไลน์พี่
อ๋อติ๊งติ๊งคือติ๊ง
inbox มาแล้วโอนมาแล้ว
อ๋อแล้วอันนี้ลงขายยัง
อันนี้ยังอันนี้ยัง
นี่ลองลงขายดู
อันนี้ยัง
ถ้าพี่บอก20,000กว่าเลย25,000จริงๆพี่ขายเองได้พี่น่าขายเองไง
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่ 19,500ขอ500เพิ่มค่าน้ำมันค่ารอ
พี่อยู่นี่เองไม่เหรอ
ค่ารอพี่2 ชั่วโมงพอดี
อันนี้รอเดี๋ยวค่อยเอาให้ทีหลัง ผมไปรับแทนเขาได้ไหม
ก็อยู่ที่พี่จะพอใจหรือไม่พอใจใช่
อ๋อแต่ถ้าผมโอเคพี่โอเคไหม
ก็ได้ครับไม่มีปัญหา
เขาเรียกว่ารับอะไรรับหน้าเลยนะ
รับหน้าเสือ
รับหน้าเสือโอเค
อืม
คุณเม้งประจำเลยตื่นมาปุ๊บล้างหน้าไก่ประจำ
โอ้ย
<laughs> เหมือนกันปะไม่เหมือนนะโอเค
ไม่เหมือนนะพี่
คนละอย่างกันเนอะแซวเล่นแซวเล่นคือสรุปว่าผมรับหน้าเสือแทนได้
ไม่เหมือน แล้วแต่พี่แล้วแต่พี่
ถ้าผมโอเคพี่ happy ไหม
ถ้าเน็ต19ก็โอเค
ได้นะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วถามจริงรอบนี้เจ็บตัวไหม
ผมเพิ่งมาชนะใหญ่ๆเนี่ยรอบนี้รอบเดียว
อุ้ยพี่ชนะรอบใหญ่นะ ถามจริงรอบนี้ชนะในรอบกี่ปีบอกมาเลย
ใช่ ปกติ ก็ โอ้พี่นานแล้วปกติกำไรหมื่นสองหมื่นก็เก่งแล้ว
โอ้โหนี่แปลว่าพี่ชนะเนี่ยในรอบปีนะมั้งเนี่ยเจอผมพี่ชนะไอ้นะ
ใช่สอง โอ้ยไม่หรอกพี่เดี๋ยวเอางี้ถ้ามีสวยๆผมก็จะส่งลูกพี่
อ๋อส่งรูปให้ผม
ส่งมาหาพี่แหละครับ
อ๋อส่งไม่ต้องเรียกลูกพี่หรอครับเรียกเอ็มก็พอแล้ว
เอาของมาหาพี่ เออต้องเรียกลูกพี่เอ็มแล้วครับ
อย่าเลยไม่เอาเขินนะพี่เดี๋ยวผมอยากแพ้พี่บ้างอ่ะ
ระดับ โอ้โห
อยากให้พี่ชนะบ้าง เผื่อแล้วผมเล่นตรงเล่นตัวไม่ได้นะผมเล่นตัวได้ไหม
แล้วแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งกันกินนะพี่
อ๋อแบ่งกันกินเนาะ
ใช่แบ่งกันกินแบ่งกันใช้
แบ่งกันกินแบ่งใช้เนอะ
ใช่ครับ
โอเคก็วันนี้ก็ น้องพีก็มีของกินนิดหน่อย มาม่าพี่นะมาม่าพี่นะแบ่งกันกิน พี่ได้อยู่เนาะ
ครับ
พี่ happy นะ
19ไม่รู้ลูกพี่เขาว่าลูกพี่จะโอเคไหม
อย่าเรียกลูกพี่เลยไม่เอาอ่ะเรียกลูกพี่อะไรงอนทุกทีเลย
ลูกพี่จะโอเคไหม 19
อะไรเรียกลูกพี่อะไรเขินทุกทีเลย
โอ้ครับ
อย่าเรียกลูกพี่ดีกว่า
อยู่ที่ลูกพี่แล้วครับเอ็นดูผมแล้วครับผม
นี่ ต่างคนต่างง้อตอนนี้ อะไรก็เนี่ยเช่าพี่เขาไปเพราะว่าพี่
โอ้ขอบคุณมากครับ
คือพี่เขาก็คุยสนุกดีนะครับเขาก็จะมีจริงๆศัพท์บางคำที่พี่คุยอ่ะมันจะเป็นศัพท์ของเซียนพระ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็แอบแซวพี่เขามันก็จะมีแบบบางคำแบ่งกันกินอะไรเนี่ยมันจะเป็นแบบศัพท์ที่เขามีการคุยกันในวงการพระแหละผมก็แหย่พี่เขาเพราะว่า
ใช่ ครับ
พี่เขามาแบบสไตล์แบบออกแนวแบบดุดันดุดันหน่อยออกแบบเซนเซนจ๋าๆนิดนึงประหลัดขิกเนี่ยเห็นไหม
ของบ้านมีดีครับ
นี่สุดยอดนะ
โอ้
ครับของ
สายเหนียวนะ
พ่อป่องครับ
เอาของข้างในออกมาดูด้วยพี่
ฟันแทงไม่เข้า
นะ
อีกอันหนึงออกมาดูด้วย
อีกอันหนึ่งเนี่ย
ไหนอันไหน
ในกางเกงอะพี่ในกางเกงอะพี่
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยวุ่นวายเลยครับเนี่ยวุ่นวายเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นของจริง
อ๋อ
เปิดมานี่วุ่นวายเลยนะพี่
เฮ้ยแต่อันนี้เหนียวนะสายเหนียว
เมตตาก็ได้พี่
ใช่ไหมไม่ทานได้เหรอเท่าไหร่ฮะ
ใช่พี่ ไม่ขายพี่ผมตอนนั้นแกเปิดให้ทำบุญพี่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ก็ช่วยแกทำบุญใช่ไปสร้าง
สวยดีสวยดีเพราะ
พระ ก็คือเนี่ยสร้างมาจากเสาบ้านที่บ้านมีดีเลยนะ
ว่า ท่าน อ๋อท่านจะได้
ตอนนั้นท่าน renovate
อ๋อบ้านใหม่
ใช่ใช่ renovate เสาเพราะว่าเสามันชำรุดแล้วก็ยกพื้น
อ๋อ อันนี้พ่อป่องปะ
ใช่ครับพ่อป่อง
พ่อป่องรูปเหมือนทองคำแพงไหม
ถ้ามีจานก็เป็นแสนนะพี่บารมี69นะก็เป็นแสน
ทองคำอ่ะ
ใช่ บารมี
มีจานด้วยเหรอ
ต้องให้พ่อท่านจานนะครับ
ฝากให้พ่อจานหน่อยนะ
โอ้ไม่กล้าเลยครับบ้านปิดครับ
ผมมันมีองค์นึง
อืม
แต่ผมไม่รู้ปล่อยยังไงพี่เอาไหม
ไม่มีมุม
เอา80,000แล้วกัน
80,000ผมเกอร์ได้ไหม
เกอร์คืออะไรฮะ
ก็เอารูปพี่ไปก่อน
เอาพาไปเลยไหม
ไม่เป็นไรพี่เอารูปพี่ไปก่อนถ้ามีมือซื้อก็พามาหาพี่เลย
อ๋ออันนี้คือเกอร์
ใช่เพราะ
เขาเรียกว่า tiger ป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าทุนมันสูงตอนนี้มันต้องสับเร็ว
อ๋อ สับเร็วสับก็คือรีบขายเลย
ใช่ ใช่กำไร200 300 500 ก็ปึ๊ก
โอ้ ก็ไปเลยเนาะเอาเร็วๆเนาะ
ใช่ครับ เอาเร็วๆเลย
นี่คือแบบการทำงานที่แบบไม่ต้องยืดเยื้อมาก
ใช่
ถ้าได้ปุ๊บก็ปล่อยเลย
10 องค์พี่ก็ได้3,000ละ
แต่วันนี้กำไรเป็นหมื่นเลยนะพี่นะ
อ๋อเออว่ะพี่แต่องค์นี้พี่กำไรเป็นหมื่นเลยนะ
ให้ชนะบ้างพี่
อ๋อชนะบ้างเนอะ
บางทีผมเหมามาเจอเก๊ไปไงไส้แตกอ่ะ
เห็นไหมพี่มึงพูดอย่างนี้ไม่ได้ต้องให้พี่เขาได้เกิดบ้างไงพี่เขาโดนอย่างเดียวเลย
อืม ใช่
วันนี้กูจะเกิด
โดนเดียวก็คือเลือด ขายคืนไม่ได้ก็น่าเกลียด
ถูกไหมบางทีคนเราต้องโดนบ้าง
ใช่ ใช่
ล่าสุดเช่าเก๊เหมือนกันผมอะ
อืมโดนกี่ล้านพี่
รีบ 6,000นะ 6,000นะ
โอ้ดียังโดนไม่หนักพี่
ผลไม่หนักครับก็มีบ้างอะไรบ้างเนอะ
ใช่ ใช่
คือเมื่อกี้พี่ก็บอกว่ากำไรองค์ละ
300 10 องค์ได้เท่าไหร่
300 10 องค์ 3,000 ล้านองค์เท่าไหร่แล้ว
ใช่ โอ้โห
ถูก พอแล้วแค่นั้นเองสรุปว่าแล้วนี่จ่ายตังค์ได้ยังฮะ
ก็แล้วแต่พี่สะดวกเลยครับเงินสดหรือว่าโอนก็ได้
โอเคฮะ
whatever
โอนได้ไหม
ได้อะไรก็ได้
โอเคนะ เดี๋ยวโอนให้พี่เขาไป นี่นะ เข้าแล้วนะ 19,000
เมตตาโอนไว
ขอบคุณมากครับเมตตาโอนไวโอเคพี่เรียบร้อยฮะโอเคนะครับก็เรียบร้อยนะจบไป1วันนะครับในการเช่าพระของผมเนาะก็จะเป็นแบบแนวๆว่าได้เช่าบ้างได้พูดคุยกันบ้างนะครับบางคนก็อาจจะแบบมาแล้วก็ไม่ได้ปล่อยเนาะก็เอาเป็นว่าสนุกสนานกันไปนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ผมลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับผม
ผมครับ